เสือดาวแก่งกระจานบาดเจ็บล่าสุดตายแล้ว พบบาดแผล ทั่วตัว 42 จุด วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 นายสมเจต จันทนา ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี ได้รับรายงานจาก นายมงคล ชัยภักดี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่พบเสือดาวได้รับบาดเจ็บเข้ามาหลบภัยที่บริเวณ บ้านกลางแคม ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นั้น ล่าสุด วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบซากเสือตัวดังกล่าว นอนตายในพุ่มไม้ ห่างจากอาคารด่านตรวจ บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ บ้านกลาง ประมาณ 100 เมตร นายอนุรักษ์ สกุลพงษ์ นายสัตวแพทย์ประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี และนายสัตวแพทย์ ปศุสัตว์อำเภอแก่งกระจาน ได้เข้าทำการตรวจสอบซาก พบว่าเป็นเสือดาว เพศเมีย อายุประมาณ 6-7 ปี หนัก 16.3 กิโลกรัม ความยาวตั้งแต่หัวจรดหาง 167 เซนติเมตร พบบาดแผลจากรอยเขี้ยว และกรงเล็บ บริเวณหัว ลำตัวทั้งสองด้าน ขา และหาง จำนวนรวม 42 แผล สำหรับสาเหตุการตาย สัตวแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากภาวะการติดเชื้อจากบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้กับสัตว์ป่าด้วยกัน และภาวะขาดอาหาร คณะเจ้าหน้าที่จึงจัดทำบันทึกสาเหตุการตายไว้เป็นหลักฐานสำหรับซากเสือดาว เจ้าหน้าที่ได้นำซากไปฝังกลบ และโรยทับด้วยปูนขาวตามหลักวิชาการ ทั้งนี้จากการศึกษาและติดตั้งกล้องเพื่อสำรวจประชากรเสือดาว และเสือดำ บริเวณบ้านกลางพะเนินทุ่ง ตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2566 พบว่าประชากรเสือดาว และเสือดำ บริเวณดังกล่าว มีอยู่ประมาณ 10 ตัว ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเปรียบเทียบภาพถ่าย ว่าเป็นเสือดาวตัวใดสำหรับเสือดาวเสือดำ นับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งหายากมากในธรรมชาติ และมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า ระบบนิเวศในผืนป่ามรดกโลกแก่งกระจาน ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากสำหรับเสือดาว เป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมรักสันโดษ อาศัยอยู่ได้ทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในป่าทึบ ป่าโปร่ง มันสามารถปรับตัวให้อยู่ในพื้นที่โล่งได้ แต่ต้องมีหิน หรือพุ่มไม้แห้งๆเพื่อให้มันรู้สึกปลอดภัย เสือดาว ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนได้ดี และสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำได้โดยไม่มีปัญหา เสือดาวเป็นสัตว์ที่ฉลาด และสามารถหาวิธีในการจับเหยื่อได้อย่างเฉียบแหลม เพราะวิธีที่มันเลือกใช้ถือว่ามีความล้มเหลว และพลาดจากเหยื่อได้น้อยที่สุด